สวัสดีนักลงทุนครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนมีนาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินเราเปิดให้บริการมากว่า สอง ปีแล้วนะครับนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market ครับกับ PROMOTION ใหม่ล่าสุดใครสนใจครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Forex for You เทรดดีมีรางวัลใครสนใจ PROMOTION ดีๆแบบนี้รายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่าง เอ็กซ์ เอ็ม เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับ รับโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมกูเปานะครับข่าวที่จะเล่าให้นักลงทุนฟังต่อจากนี้ไปเนี่ยจะยังไม่ได้มีผลกระทบต่อตลาด Forex ของเราในตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นข่าวเก่าแล้วข่าวแรกครับผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนยันไม่ยอมจำนนต่อรัสเซียแต่พร้อมจะเจรจากันต่อไปครับสถานะตลาดในปัจจุบันก็ต้องบอกว่ายังคงมีความไม่แน่นอนสูงนะครับทุกท่านการเจรจาในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับจากการที่กระผมได้รายงานไปว่าเจรจาเนี่ยจากทั้งสองประเทศนั้นล่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วการประชุมระหว่างนายเซอร์เกย์ลาฟลอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียแล้วก็ทางฝั่งของยูเครนเนี่ยซึ่งจัดขึ้นที่ตุรกีนะครับในช่วงของวันที่ผ่านมาได้สิ้นสุดลงไปแล้วโดยที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการหยุดยิงได้แต่อย่างใดเราได้หารือกันเกี่ยวกับการหยุดยิงเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ก็ไม่มี ความประสบความสำเร็จไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดโดยการเจรจาเนี่ยเป็นไปได้อย่างยากลำบากนายคูเลบาได้กล่าวในการแถลง นายคูเลบากล่าวว่ารัสเซียเนี่ยต้องการให้ยูเครนยอมแพ้นะครับ แต่เขาก็กล่าวมาว่าพวกเขาจะไม่ได้รับสิ่งนี้ผมขอย้ำว่ายูเครนไม่มีทางยอมจำนนอย่างไรก็ดีนายคูเลบากล่าวว่าเขาก็ยังคงพร้อมที่จะเจรจากันต่อไปทางด้านของนายลาฟลอฟนะครับกล่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเนี่ยเปิดกว้างในการพบปะกับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน ท่านประธานาธิบดีปูตินเนี่ยไม่ปฏิเสธที่จะพบกับคุณเซเลนสกี้แต่ก่อนที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้เราจำเป็นจะต้องมีการเตรียมการเบื้องต้นก่อนนายลาฟลอฟกล่าวในการแถลงข่าวร่วมกันกับนายคูเลบาครับทุกท่านนี่ก็เป็นข่าวหนึ่งนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอนในปัจจัยสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนในปัจจุบันนี้ครับทางด้านของ Infoquest ก็มีการรายงานเข้ามาครับบริษัทกลั่นน้ำมันเอกชนของจีนลดกำลังการผลิตเหตุราคาน้ำมันดิบพุ่งกระทบกำไรนักวิเคราะห์ได้ออกมาเปิดเผยว่าบริษัทกลั่นน้ำมันเอกชนของจีนเตรียมลดการผลิตน้ำมันในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหลังจากราคาน้ำมันที่พุ่งทะยานขึ้นจากผลพวงของวิกฤตยูเครนเนี่ยบั่นทอนผลกำไร โดยราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นทะลุ หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยทำให้บรรดาผู้ผลิตรู้สึกตื่นตระหนกสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านะครับการควบคุมการผลิตของโรงกลั่นเอกชนซึ่งคิดเป็นสัดส่วน หนึ่งในห้า ของการนำเข้าน้ำมันดิบของจีนเนี่ยทำให้การจัดซื้อน้ำมันดิบของประเทศที่นำเข้าน้ำมันมากเป็นระดับที่หนึ่งของโลกอย่างจีนลดน้อยลงขณะที่ก่อนหน้านี้จีนได้กำชับให้บริษัทกลั่นน้ำมันของรัฐบาล ระงับการส่งออกน้ำมันเบนซินและก็ดีเซลในเดือนเมษายนเพื่อให้จีนมีน้ำมันใช้เพียงพอมีการคาดการณ์ว่าโรงกลั่นน้ำมันเอกชนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตั้งอยู่ในมณฑลซานตงทางภาคตะวันออกของประเทศจะลดกำลังการผลิตในปีนี้นะครับผมหลังจากที่มีการลดโควต้าการนำเข้าน้ำมันดิบแต่ราคาน้ำมันโลกที่พุ่งสูงขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีเนี่ยท่ามกลางวิกฤตยูเครนก็ได้เพิ่มแรงกดดันมากยิ่งขึ้น กำไรการกลั่นเนี่ยลดน้อยลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากต้นทุนการนำเข้าน้ำมันดิบพุ่งขึ้นเร็วกว่าราคาเชื้อเพลิงกันภายในประเทศอย่างมากหากราคาน้ำมันดิบยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ย่อมมีโอกาสที่บริษัทกลั่นน้ำมันจะควบคุมการผลิตในวงกว้างมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะตัดสินใจปิดโรงงานเพื่อซ่อมบำรุงนักวิเคราะห์ได้กล่าวเอาไว้นะครับนี่ก็คือข่าวเศรษฐกิจที่เรานำมาฝากนักลงทุนครับสวัสดีครับ